ได้พอกันแล้วแท้ แต่สิ้นดูแล ศาสตร์นี้บ่ แม่นน้อง แม่นว่าเพียงมังหัวใจ จากนี้จนตายเสียงเป็นอายเท่านั้น ให้อายลอยออกลง เคียงกันลงสอง กับเขา อยู่ทางสวรรค์
มาแล้วครับเซอร์ไพรส์มาแล้วครับ
ได้ฮักได้ฟัง จำใส่ สมองเอาไว้ แม้น้ำตาสิไหล ก็ต้อง ใจ ยังคือทอดเขา ถ้าสิบ่ได้เป็นคู่ ฟ้าเพิ่นบ่อยู่ ซุ่มเฮาใส่ปลายฟัง เอาใจซอยน้ำ ให้โชคให้มา ได้รางวัลใหญ่กับเขา เพื่อคนดีน้องหา อายุไกล แต่ดีใจ นะ คือเก่าบ่เครียดบ่โกรธเจ้า ที่ทิ้งหาเขาให้เจ้า เกินไป มันบ่แม่น จึงเอา คักเด้อ แม่นเสีย เขา ก็ต้องถอย ออกมา ไกลๆตอนนี้เพิ่นเป็นแฟน คน จำใส่ สมองเอาไว้ แม้น้ำตาจะไหล ก็ต้อง ใจยังคือทอด ขอบพระคุณปีกนกสวยๆนะคะจากพ่อแม่แม่แฟนเพลงทุกท่านค่ะ เอาลองได้ลองซ้อยกันค่ะ เพิ่นบ่แม่นผู้บ่าวของเขา จื้อเอาคักคักเด้อใจ แม่นสิยังฮักเขา คือเก่า ก็ต้องถอย ออกมา ไกลๆตอนนี้เพิ่นเป็นแฟน คนอื่น จะเอาใส่ สมองเอาไว้ แม้น้ำตาเสียไหล ก็ต้องเห็นใจยามคือฮอดเขา แม้น้ำตา สิไหล ก็ต้องขอบใจ ว่าเพิ่น บ่แม่นผู้บ่าวเขา ขอบพระคุณค่ะ พี่น้องขอขอบพระคุณแม่แม่แฟนเพลงทุกท่านนะคะกราบขอบพระคุณทุกท่านจริงๆค่ะกับความรักความเมตตาที่มีให้น้องแอมด้วยค่ะวันนี้ได้ปีกนกสวยๆนะคะแล้วก็ร่มงามๆนะคะจากพี่น้องของเฮาค่ะพ่อแม่ของเฮาค่ะกราบขอบพระคุณทุกท่านจริงๆค่ะกราบขอบคุณจากหัวใจจริงของน้องแอมเลยนะคะที่มีความรักความเมตตานะคะบ่มีมือนี้ได้แน่นอนค่ะถ้าบ่มีสุขุสุขคนเป็นกำลังใจให้ แม่คือช็อตคิวแต่เนาะ นะคะขอบคุณแม่เพนมากๆเลยนะคะขอบคุณแม่เพนที่มาจาก เกาะช้างแล้วก็ พ่อพ่อแม่แม่มาจากต่างจังหวัดทั้งนั้นเลยนะคะมาไกลกันสุขุสุขคนค่ะกับขอบพระคุณแรงเชียร์แรงใจจากพี่น้องสุขุสุขคนนี้เลยค่ะส่งผลงานเพลงสุดท้ายค่ะผลงานเพลงของน้องแอมเองค่ะห่อเข่าสาวบ้านนอกค่ะ
ไอเดียดีมาก ไอเดียดีสุด
มีเพียงความฝันและพรสวรรค์และการร้องเพลงมีความจนคอยบีบคั้นแรงรถมอเตอร์ใจดันไปข้างหน้า บางมือก็ยิ้มบางมือก็อยู่กับหยดน้ำตา อดทนเอาเด้ออีหล่าเสียงยายเว้ามาทุกคราที่ท้อ ความเหนื่อยของแม่ความรักของพ่อเปรียบเหมือน เขา เพื่อนไม่หลังเก่าปลวกกินตอนเสาคือจับประแดดตอนเก่า ให้ได้กินสักแรงแรงใจ หากมันได้พอ เรากันได้แม่อย่าเฝ้าเท่า อย่าเฝ้าแก่ บนความสำเร็จ อย่าหอดมือนั้นของหลานเด้อยาย อย่าบอกหูดอกว่าข้างหน้าสิเป็นจังได ยามเหนื่อยก็จงพอเข้าใจ เนาสาวบ้านนอก เกียรติของ บ่มี ยังเหนื่อยบ่ได้ทั้งคนของใจอยากบอกหายจนสิเอาเสียงเพลงมาบูพามนเอาความอดทนดนไปทุกที กันเหนื่อยอยู่เนาะก็ท้ออยู่เนาะแต่ถอยบ่มี เห็นหน้าเห็นมือให้คนนี้ห้องคำคำนี้ยังไม่แอบ ความเหนื่อยของแม่ความรักของพ่อเปรียบเหมือน เขา เพื่อนไม่หลังเก่าปลวกกินต้นเสาคือจำละแดดตอนเก่า ให้ได้กินสักแรงแรงใจ หากกันได้พอเรากันได้แม่ อย่าเฝ้าเท่า อย่าเฝ้าแก่ เบิ่งความสำเร็จ อย่าหอดมือนั้นของหลานเด้อยาย แต่บ่ฮู้ดอกว่าข้างหน้าสิเป็นจังได ยามเหนื่อยก็ต้องพอใจ หลักฐานบอก คอยทากันได้พอ รอกันได้แม่ อย่าเฝ้าเฒ่า อย่าเฝ้าแก่ เมื่อความสำเร็จ อย่าหอดมือนั้น ของหลานเด้อยาย ก็บ่ฮู้ดอกว่าข้างหน้าสิเป็นจังได อย่าเอาเลยก็จบพอเข้าใจ สาวมันน้อง ทำบ้านของ ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณพี่น้องชาวจังหวัดสิงห์บุรีสุขุมสุขคนเด้อค่ะและก็จังหวัดใกล้เคียงนะคะที่มาให้กำลังใจน้องแอมในมื้อนี้กราบขอบพระคุณท่านเจ้าอาวาสนะคะแล้วก็ พี่น้องชาวจังหวัดสิงห์บุรีทุกคนนะคะและกับพ่อๆแม่ๆที่มา ให้กำลังใจมื้อนี้นะคะสำหรับวันนี้น้องแอมก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะขอบพระคุณค่ะ